มาค่ะพี่น้องจ้ากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกัน แลงพร้อมดึกว่ากันต่างหาก บ่ได้สร้างในซ่าอยู่เวียดก็ลงบ่ได้ ไปทางอันหน่อไม้มาได้หน่อไม้ไล่มา สี่หาหน่อเลยมาแกง บ่เห็นกันดอก แล้วก็ตำบักต้อง ตำบักต้องบักเขือ แล้วก็แกงหน่อไม้ไล่ ได้ส่ำนี้ละมาค่ะสวัสดีค่ะ บ่ได้สวัสดีกันโดนแล้ว ชีวิตมันสิบ่รอดพี่น้องอยู่นำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็นอนแล้วล่ะอิ่มแล้วนอนแล้ว อัน บ่ได้กินได้รสได้ชาติก็เลยเข้าหากันได้ รสชาติก็บ่ได้กินก็บ่ได้ก็เลยเข้าหากันได้ แต่ว่ามันนี่มีแต่แนวอยากแนวหิว มาตำบักต้องใส่อีปู อีกระปูหน้าน่ะแต่ว่ามันลงถ้ำลงหนอง <laughs> ลงหนองปลาข้าว แล้วมาตำใส่บักตอง บักตองกำลังสิสุก บ่ดกปีนี้ ไป ให้บอกบักฮูมันหายาก ตำบักตองแกงน้ำไม่เลย ย่านๆ น้ำหลายๆ หาสองกัวทางสองได้สองกัวไป เห็นกันบ่วะ บ่เห็นก็เบิ่งเอาโลด <laughs> ไป ตำบักต้องใส่ปลาแดก บักฮุ่งก็หายากบักทั่วก็หายากมันหน้าฝนเนาะ ขอให้เปรี้ยวให้เค็มกินได้หมด ปลากระเจ้าลังขึ้นมาตะหนอง ปลาขึ้น ตั้งเมื่อคืนตั้งตีสอง สุดนี่ตีสอง กินแล้วมั้งไง ฮะ บอก นี่อีเหมียวแล้ว ว่าจะกิน จมูกมันดีฮะ ตำกินเพราะได้เป็นแก้วพี่น้อง บักตองกำลังสิสุก เขาร่วมไหมข้างๆ เจ๊ยังพยาน ต้มน้ำมัน ใส่น้ำปลาแดกซื่อๆเลย มันไข่บ่สร้างบ่ซ่ามันก็คิดอยากไปหมด ดังก็บ่ได้กินหยัง ปากก็บ่ได้รสชาติ แต่ว่าใส่เค็มหูจักอยู่เด้ ทางก่อหน่อไม้มื้อเช้า คั่วปลาเฮ็ดปลาแดกอยู่อ้ายเพิ่นเอาปลาแดกมาให้เอาปลามาให้เลยคั่วเฮ็ดปลาแดก ปากกา มือใส่มัน <laughs> เอาอีกจักกระปุกดึงก็สิเซาแล้วล่ะ เพื่อเพิ่นสิค้านเอามาให้พุ่นล่ะ ทางก่อหน่อไม้ไล่มื้อเช้าเลยได้มาสองก่อ สางมื้อมันสิกินบ่ไหว มันหลาย <laughs> เจ้ามีปาร์ตี้ป่ะเนี่ย บ่
บ่รู้จักเขาแล้ว
เสียงร้องเพลง มันใช้กรรมบ้านมีปาร์ตี้ ใครกับใครพี่น้อง มันขึ้นอยู่นี่มัดขึ้นเลยบ่ได้เข้าบ้านหลังหุ่น ฝนแห้ง น้ำไหลลาดๆอยู่หุ่น เลยได้เฮ็ดน้ำกินขบวน ไปเอาทานไปเอาอัน หวดเขาไปเอาอันเตาถ่าน กินข้าวเหนียวอันนี่ล่ะ กล่องเดียวนี่ ลงทุนเกือบพัน <laughs> ตำบักต้องเด้อนี่เด้อ เด้อปลาแดก ร้านกระทากินน้ำอยู่ซุปไปป้าซุปไปป้ากระลังมาสนุกกำลังซ้อนมาสั่ง นิดหน่อยเขาอยาก